สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย วันนี้มีข่าวคราวของการรถไฟครับที่พร้อมเปิดให้บริการขบวนรถทางไกลเพิ่มเติมถึง 6 ขบวน และก็ขยายเส้นทางอีก 4 ขบวน เพื่อรองรับความต้องการการเดินทางของประชาชนที่มีมากขึ้น เริ่มวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป ข่าวนี้นายเอกรัฐ ศรีอารยันพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทย ก็เปิดเผยว่า ตามที่การรถไฟได้เปิดรับฟังความเห็นของประชาชน เพื่อนำมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการการเดินรถ ล่าสุดการรถไฟก็มีความพร้อมในการเปิดเดินรถ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่ประชาชนเพิ่มเติมในหลายเส้นทาง ประกอบด้วยขบวนรถเชิงพาณิชย์ หรือว่ารถทางไกล เส้นทางสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ และสายใต้จำนวน 6 ขบวน การขยายปลายทางขบวนรถบริการเชิงสังคม อีก 4 ขบวน ซึ่งสามารถรองรับการเดินทางของผู้โดยสารที่จะมีมากขึ้น ทั้งในเขตเมือง ระหว่างเมืองและทางไกล ทั้งนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป สายที่เปิดเพิ่มประมาณนี้นะครับ สายเหนือจำนวน 2 ขบวนได้แก่ ขบวนรถด่วนที่ 51 วิ่งกรุงเทพเชียงใหม่ เปิดให้บริการวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 กับขบวนรถด่วนที่ 52 วิ่งจากเชียงใหม่กรุงเทพ เปิดให้บริการวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ในส่วนของสายตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 2 ขบวนได้แก่ขบวนรถเร็วที่ 141 กรุงเทพอุบลราชธานี เริ่มให้บริการวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 กับขบวนรถเร็วที่ 142 อุบลราชธานีกรุงเทพ เริ่มให้บริการวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ในส่วนของสายใต้ก็เพิ่ม 2 ขบวนได้แก่ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 37 กรุงเทพสุไหงโกลก เริ่มให้บริการวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 กับขบวนรถด่วนพิเศษที่ 38 สุไหงโกลก กรุงเทพ ก็จะเริ่มให้บริการวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 ขบวนรถที่ขยายสถานีต้นทางปลายทาง จำนวน 4 ขบวนได้แก่ ขบวนรถธรรมดาที่ 233 ขยายต้นทางปลายทางเป็นกรุงเทพสุรินทร์ และก็สุรินทร์กรุงเทพ เริ่มให้บริการวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ขบวนรถธรรมดาที่ 234 ขยายต้นทางปลายทางเป็นกรุงเทพสุรินทร์สุรินทร์กรุงเทพ ก็ให้บริการวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ขบวนรถชานเมืองที่ 379 ขยายต้นทางเป็นกรุงเทพ ฉะเชิงเทรา ก็เริ่มให้บริการวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 และขบวนรถชานเมืองที่ 380 ขยายต้นทางเป็น ฉะเชิงเทรากรุงเทพ ก็เริ่มให้บริการวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 นายเอกรัฐกล่าวเพิ่มเติมว่าการรถไฟยังมีแผนทยอยปรับเพิ่มการเดินรถให้สอดรับกับความต้องการ ในการเดินทางของประชาชนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากรวมขบวนรถที่จะเปิดให้บริการอีก 6 ขบวนในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ จะทำให้มีขบวนรถที่เปิดให้บริการทั้งสิ้น 194 ขบวนต่อวัน แบ่งเป็นขบวนรถเชิงพาณิชย์ 54 ขบวน ขบวนรถเชิงสังคมเปิดให้บริการ 140 ขบวน และแบ่งตามเส้นทางได้เป็นสายเหนือ 36 ขบวน สายตะวันออกเฉียงเหนือ 46 ขบวน สายใต้ 50 ขบวน สายตะวันออก 24 ขบวน สายมหาชัย 34 ขบวน และสายแม่กลอง 4 ขบวน นอกจากนี้ การรถไฟยังมีแผนทยอยปรับเพิ่มการเดินรถอย่างต่อเนื่อง ให้สอดรับกับความต้องการการเดินทางของประชาชนที่มีมากขึ้นในอนาคต โดยอยู่ระหว่างเสนอสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ เพื่อดำเนินการจัดหาหัวรถจักรและตู้โดยสารใหม่ ตลอดจนให้ฝ่ายการช่างกล เร่งปรับปรุงหารถจักร และตู้โดยสาร เพื่อนำมาเปิดให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างเพียงพอ สำหรับการปรับปรุงเพิ่มขบวนรถในครั้งนี้ การรถไฟก็ยังให้ความสำคัญต่อมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการระบาด ของ ไวรัสโควิด -19 นะครับ ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม และก็กระทรวงสาธารณสุขควบคู่กัน โดยได้กำหนดจุดคัดกรองวัดไข้ผู้โดยสารก่อนเข้าในพื้นที่สถานี การตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือ การให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา พร้อมกับให้สแกนแอปพลิเคชันไทยชนะก่อนและหลังใช้บริการ หากผู้โดยสารไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันไทยชนะได้ก็ให้กรอกข้อมูลการเดินทางแทน ผู้ที่ต้องการเดินทางนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือทาง Facebook แฟนเพจของทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะฮะเขามีให้บริการ มีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามให้ หากสงสัยก็เป็นเรื่องดีนะฮะ เพิ่มขบวนเดินรถขึ้นมาแล้ว ก็จะลดการแออัดนะฮะ บางคนอยากไปขบวนนี้แต่ไม่มีเหลือขบวนเดียวเที่ยวเดียว มันก็จะลดการแออัดไปด้วย คนก็สามารถเลือกการเดินทางได้มากขึ้น ก็ถือว่าจะลดอัตราการแข่งแย่งซื้อตั๋วนะฮะ บางที่เต็มเร็วเพราะมีขบวนเดียวอย่างเงี้ย สายเดียวขบวนเดียวทั้งวัน พลาดแล้วพลาดเลยรอวันต่อไปอย่างนี้ก็ไม่ไหว อันนี้มีเพิ่มขึ้นมาหลายเส้นทาง ก็เป็นทางเลือกให้ประชาชนได้เดินทางได้นะครับ วันนี้ Take Photo ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง มีข่าวคราวมาแจ้งกันเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ สวัสดีครับ